สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับซาลิซาเนาะ <c oughs> สบายดีทุกคนสื่ออลิซาเด้ออันมาเมื่อนี้ะสีมาถามสื่อเสียงเรียงนามลาวเนาะก็คือเอื้อนว่าคลิปมือนี่ก็จะเป็นคลิปสัมผัาสชาวลาวที่อยู่ในประเทศไทยเนะวะ่าพื้นมีความผูดซึกจังใดเกี่ยวกับประเทศไทยพิ่นมาอยู่จักปีและยังนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนเอื่นเบิดสีทํา อ่าบ้านท่าเมืองท่าแขวงพันก่อนเนาะสล้นานี่เป็นคนแขวงใดเนาะแขวงสวรรคเขตด,ด้วทุกคนเป็นคนบ้านหอยยางเมืองจำพรเนาะอ่าอันอยู่จักปีแหละออยู่สาวเอดปีนี่ปีหนาสาวสองใกล้สิฮอแล้วนี่งซีเ่าเลยซอมนี่ว่าเ่าเนาะทุกคนมึงเนี่ยนายังงามยังยังอานยังนุม่มยังหน่อยเนาะแบบว่ายังยังหน้าเด็กเนะาะภาษาไทยพ่นว่นหน้าเด็กราษนอ่ามาอยู่กรุงเทพนี่จักปีแหละ เกือบหาปีแล้วนะทุกคนหอดเดือนอสิงหานี่ก็หาปีเต็มเนาะก็ถทอว่<ป>อยู่ลาย,ลายแหงลายแหงเนาะก็พอธรรมด,ดาคือสีแบบจักเบิร์ดเนาะอ่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนก็ส่วนลายก็สิบไปแถวกรุงเทพไปสิฮานะต่างจังหวัวแวดแถวได้ทีแบบว่าไม่หลุดไปลายกรุงเทพ แน่นอนนราทุกคนสยามนะมีแต่คนละหล่อว้าเดี๋ยวทำกับแบบเบื่อนเขาเนาะแหนเดีือบมือนานเดี๋ยวจะให้อ่าซาดิซาผ้าเกี่ยวตาไปเนาะเพราะว่าก็ลังเบิ่งคือกันผูวเ่าวก็ได้ไปเบิ่งเราทุกคนอ่าแล้ววันนี้บ่ได้เมื่อยามาหรือเ่าตั้งแต่มาอุ้ยแบบเมื่อแต่ว่าหอดปีแล้วทุกคนบ่ได้เมืวณเนาะประมาณนั้นเป็นปีหนึ่งเป็นปีหนึ่งแหละปีนิด เทศกาลยังบริเวเมืองงานมาเทศกาลสงการปีนี้บริเวเมืองหรอโสดบอสมีแฟนโสดเด้อทุกคนใจยังว่างอยู่เนาะทุกคนนะคือสีถามฟังคําว่าโสดบอหรือว่าโสดเนาะว่าอ่ากูบ่าอีฟซีทางสองเจ้าตาเนี่ยก็หมักเบิ่งผู้สาวโสดลายโสดทุกคนโสดตลอดเลยสเปคสเปกเนี่ยนะสเปคสเปคกอิซาหมักคนแบบอนุญาลายกว่าอะไรก็ใจเย็นเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่ ว่าอันนี้กัแบบเฮาบมากเล็กน้อยกว่าเฮาค่ะนะแมนเมนมักอ,อัญมบบุกเศร้าแปดขึ้นไปค่ะนะทุกคนเศร้าแปดปีขึ้นไปโอ้เศร้าแปดในก็ถือว่ารุ่นอ้ายมากรุ่นอ้ายนะมากรุ่นอ้ายทุกคนอ่ามีสองทิกตอกอยังบ,บ่ฝากได้ก็มีสองทิกตอกสื่ออลิซาเป็นภาษาอังกฤษแลยอันเดอร์สกอร์อลิซาเองเนาะทุกคน พิมึ้นว่าอลิซาเองมันกันสิพอเลยเนาะเดี๋ยวสิแปห้เด้อทุกคนเด้ออย่าลืมเขาไปที่ตามสาวอลิซานําเด้อทุกคนผู้สาวบ้านคุณย่างเมืองจำพ่อนแข้งสวรรค์อันนี้แขวงจอมประสาทกับแข้งสวรรค์มาพอกันเนาะโอ้ยทุกคนเดี๋ยวทาเบิ่งคลิปน้าว่าเฮ้าฮะสิไปใส่สิไปใสแต่ว่าก่อนอื่นเบิดคลิปนี้เหนือในก็คือจุประสงค์อยากทามเพิ่นที่สุดก็คือว่าการที่เพิ่นมาอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่น ผู้ซึกจังไดเนาะอ่าคนอยู่ห่งหลายปีแล้วเพื่อนนี้มีความผูกพันหรือว่าเห็นทัศนคติของคนไทยเป็นอะไรก็เท่าที่อยู่มาหาปีก็เนาะก็พ่อคนแบบไลยได้แต่รายแบบมันแบบคนประเทศไทยกับใจดีนทุกคนเมื่อก่อนอนะลิซาเคยเห็นงานขายข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวร้านข้างๆเพิ่นสิเอากับเ้าามาให้กินเห็นเฮาเป็นเด็กน้อยเออคือขยันแท้นนะั้นนี่ก็ออใจดีทุกคนท้าแบบประทับใจเนาะก็คือ คือการอยู่บ้านเราเองนิสัยคล้ายๆแบบคนลาวเลยนะนิสัยขายการเอ็นดื่มเว้าน้แห่งพ่อคนอีสานนี่แห่งว้าพื้นกันขักวัดนี่หมนเลยคนอีสานเป็นกระเเล้าแล้วคนแมนทุกคนนี่เด้อความในใจอ่าอยากบอกยังเพิ่มนะว่าเกี่ยวกับสถานที่ประเทศไทยหรือว่าสถานที่ใดที่จะมักไปที่สุดสถานที่ที่คอยมักไปที่สุดก็คือแบบจังหวัดอุทัยธานีทุกคนคือมันเป็นจังหวัดที่แบบ ธรรมชาติลายแล้วก็เป็นหวันยังลายต่างๆแบบน่าเที่ยวแนะนําเลยงามบ่างามบ่เป็นงามแห้งแบบเต็มลูกภาพถ่ายมันก็หายไปเลยนาะสมรสเคร่องเก่าในใจโอ้เดี๋ยวสิไปีขนหามันเบิ่งเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละซาลิซาเพิ่งกระบอกเล่าสุฟังเนาะอ่าสเปกก็คือรลุนอายแต่กับสถานะกับโซดมาอยู่ประเทศไทยเลยทุกคนไม่อยู่้รเไทยกับพอคนดีคนเอ็นดูเนาะคนไทยกันนิสัยดี ภาพร่วมก็คือพวกเขาก็เอาง่ายๆเนาะแรกงานพัดเทน่าสัญชาตมาอยู่ประเทศไทยเนาะ,ะได้มาพบมาพอกันกะถือว่าเป็นบุญเนาะก็คือคนจากจังหวัดอืน่นจังหวัดไกลหรือว่าคนคนละเขาเองอยู่ต่างแขวงต่างแดนก็ได้มาพบมาพผากันก็ถือว่าได้เป็นมูเป็นครูกันเนาะทุกคนอ่าสาลิซาเองกับงามธรรมดาเนะาะคอรูปเบาก็คือจีบร้ายกับ อย่าท่านมีแฟนเด้อถามส่วนปาร์ันดนทุกคนสดวปันดนเด้อถาผู้บ่าลทางสองผมไม่ได้แม่นยังใดคงมีคนเอาเอานะถามบ่าวได้สองนี่แหละถาผู้บ่าวใน้สองไปอ่ะสิว่าไปจีบสิว่าไตรงก็ไปเอาก็บอกสิบบารีสิบบารีแบบว่าพระจ้ามันๆนะทุกคนอืมบ่ได้อ่ามักอาหารยัง่ยก็ถ่าท่าอีกทามันสิซะมักอาหารแน่นอนทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะคือชีวิตจิตใจใครเลยก๋วยเตี๋ยวไก่ ขอมาพัดไทย<笑><笑>อาริจินนลเนาะค่ะว่าพัดไทยมันง่ายเนาะแล้วก็ต้ยมยำกุ้งก็คือแบบแซ่บแหงเนาะแบบกินหอมของเข่งค่ะนะไม่เหม็น,ถ,มนถ้าซื้อกินอยู่ลาวมันก็สิเป็นรสชาติหนึ่งในทะกคนมันบค่นบคือกันเนาะของไทยกับของลาวกับ,บ่คือกันแบบาว่าจีบอะไดทั้งห้าสิคัดหลอกหรือว่าเหตุแบบเขามันก็ไหแต่ซื้อเนาะแต่ว่าอันพวกรสชาติ เครื่องเทศนันนี่ต่างๆหรือว่าทักษะวิธีการเทศนี่แล้วก็วิธีการปรุง,งคเครื่องเค้ากระไลห <นะ S 1> ม,มักเป็นเศษทุกคนบางหาานขนาดยุ่ในประเทศไทยก็ยังบอกคือกันทุกคนต้มยำนี่มีหลยแบบเลยบอกไปหัวตม้ม,ตมยำต้มยำ <c oughs> โปแตกตม้มยำรวมต้ม,ตมยำกุ้งเนาะแล้วหลายอย่างต้มโค้งต้มยังต้มเร่งแบบแต่ละลิซาก็อยู่ร้านอาหารในตอนนี้เป็นเด็กเสิร์ฟทุกคนกับนี่อาหารไทยเนาะแต่สิกินดูที่สุดคือต้มยำต้มยำแสบปะ แซ่บแหงทุกคนคอยย่างชุบจนมันโปะแตกนี่มันเป็นยังไงต้มยำโปะแตกก็คือต้มยำน้ำใสทุกคนน้ำมันใสมันก็ะสือได้ใสแบบเข้มๆอ่ะนะคะใสใสใบกุหพาเนาะบอใบกุหพาบอันเฮาห์นะหน้าสีบอน้าสีบได้ใสแต่ว่าเป็นกระต้มยำทุกคนแต่เป็นน้ำใสห่ะนะใส่พริกดิฟแม่นบาะเออเขาว่ารสจัดิเหมือนโปะแตกเนาะโอ้ทุกคนดีใจเนาะได้มาสัมผัสชาวดีสารเนาะก็คือพี่น้อง อ่าทางสามีแกวตาเด้อทุกคนเด้อกันนั่นแหละก็ได้มาอยู่น้ากันกัะที่ใจเนาะนกระไรมาพมกับมีหมูนมําทลลุกคนเอยกระได้เงาปากเลยเนี่ยคะ <laughs> อันนี้กับกำลังสีนอนกับพุม่มกับพุม่พมผาเ,าเ,ดเดานาะกัีนอะนเนาะพี่น้องกับซีนอนอ่าเล่าบันไดไปเฮ็ดเวียงวันนี้เนาะก็เลยได้มานั่งเเวานั่งร่วมกันกับส่วนเล่าเนี่ยแหละแกวตาเป็น อ่าไปส่วนเราป้าสีสัมผัสแนืเถื่อนึงเพราะว่าครั้ง,งนึงก็เคยเหตุยูทูบแมนมอ้เคยเหตุทุกคนแต่ว่ากล้องมันก็มีปัญหาแล้วตอนนั้นเขาก็เอาลงแต่กินการกินขา่ากินน้ำเสือเนาะตอนอ่าก็สูู้เนาะการเหตุยูทูบเนี่ยก็คือหลายๆคนพ่นก็บอบกว่าเหากเนาะหลายๆคนกับพ่นว่าง่ายอันนี้แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคนมันคือกันแล้วก็พื้นฐานแล้วก็ความพยายามและอีกอย่างบางคนมักเนาะคือสาวอลิซาเพิ่นมักแต่ว่าเพิ่นขาดเคลื่อนเรื่องกล้องโทรศัพท์นั่นนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ว่าสัญชาตน้องไม่มีว่างนะจ๊ะเฮาก็แบบขาดอุปกรณ์แต่ว่าในจิตในใจกันยังมักการเฮ็ดคลิปการเว้าไว้สิอยู่นี่การเป็นความมักส่วนตัวนะทุกคนบ่เป็นหยังอ่ามีโอกาสอยากเฮ็ดสองอยู่บ่แบบเป็นพวก YouTube เป็นพวกอันนี้แบบ แอปอีกแพลตฟ,ตฟตอตร,ร์มอื่นๆหานา่าจะมีโอกาสกันอย่างเฮดเพจเนาะทุกคนแล้วก็ YouTube แต่ติ๊กต็อกนี่การลองๆมาเนะะาะการบุกค่อยนานเท่าไหร่อ๋อแปลว่ามักไปทางด่านนี้รลายกว่าเนาะฝากเด้อพี่น้องเด้อปติดตามเด้อการสิใดไปน้อการเรื่อยๆแหละสองสาวนี่ก็ได้แล้วก็มีเฟซบุ๊กอลิซาสตอรี่เนาะเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวสิแปะให้เด้อทุกคนเด้อเฟซบุ๊กอลิซาเนาะทุกคนอ้าวมื้อนี้กาสิให้เราไปนอนเนาะทุกคนสัมผัสกันเนาวๆ ไปแล้วทุกคนบายสบายดีสวัสดีค่ะ